ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยนะครับกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับหลังจากที่ผมนะครับได้ไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยอันที่จริงคือผมไปมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ยังเที่ยวไม่หมดเลยเท่าที่ผมจดบันทึกเอาไว้นะครับมีทั้งหมดประมาณ70กว่าที่กันเลยทีเดียวครับแต่ผมจะแนะนำและยกตัวอย่างมาเป็นบางสถานที่นะครับจากที่ผมไปมาจริงเท่านั้นนะครับส่วนสถานที่ที่ผมจะแนะนำนะครับก็มีดังนี้จุดชมวิวสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่นะครับจุดชมวิวเนี้ยก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเลยใครมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วไม่มาที่สะพานแควใหญ่เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดกาญจนบุรีกันเลยทีเดียวครับส่วนบริเวณด้านหน้านะครับเขาก็จะมีเป็นตลาดขายของอะไรต่างๆเนาะแล้วก็มีเป็นรถจักรสมัยโบราณนะครับที่กองทัพญี่ปุ่นได้ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปย้อนหลังของขวัญทราเวลแมนนะครับไปดูคลิปย้อนหลังที่ขวัญทราเวลแมนทำเอาไว้ได้นะเมื่อมาที่สะพานแควใหญ่แล้วนะครับเราก็ต้องหาที่พักเนาะส่วนตัวขวัญทราเวลแมนนะครับก็คือมาพักที่จังหวัดกาญเนี่ยผมก็จะชอบกางเต็นท์ผมก็มีสถานที่หนึ่งแนะนำนะครับนั่นก็คือโอโซนแอดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์นะครับที่บรรยากาศดีมากเลยอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่เนี่ยขวัญทราเวลแมนไปมา2ครั้งแล้วนะครับค่ากางเต็นท์ราคาถูกมากเลย100 บาทเราเตรียมเต็นท์ไปครับมีห้องน้ำและมีจุดชาร์จแบตมือถือนะครับถือว่าดีเลยแหละเมื่อเรามาพักที่โอโซนแอดการนะครับเราก็จะมีแผนที่ใหญ่ๆนะครับเพราะว่าที่นั่นนะเขาเตรียมแผนที่แบบใหญ่มากเลยอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะเราก็ไปดูนะครับว่าเราอยู่จุดนี้แล้วเราสามารถจะเดินทางไปเที่ยวสถานที่ไหนได้บ้างนะครับซึ่งในแผนที่เนี่ยมีอยู่มากมายหลายสถานที่เลยที่โอโซนแอดการเนี่ยนะครับก็คือมีจุดให้เซลฟี่มีอะไรต่างๆเนาะเรานอนพักที่เนี่ยสักหนึ่งคืนนะครับแล้วตอนเช้าอ่ะค่อยออกเดินทางจะดีที่สุดเลยขวัญทราเวลแมนไปมาก็ใช้วิธีนี้แหละครับเพราะว่าจากโอโซนแอดการเนี่ยนะครับเราเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปอีกเนี่ยมัน 200-300 โลเลยละครับและอีกอย่างนะครับถ้าเราออกเดินทางตอนเช้าเนี่ย1ไม่ร้อน2เราอาจจะเจอบรรยากาศข้างทางแบบมีหมอกมีอะไรนะครับถือว่าดีเลยส่วนสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวต่อนะครับนั่นก็คือสะพานมอญนั่นเอง เราก็ใช้เส้นทางถนนแสงชูโตหมายเลข 323 นะครับ วิ่งจากตัวเมืองกาญจนบุรีเนี่ยใช้เส้นทางนี้นะครับ วิ่งไปถึง 3 แยกทองผาภูมิเลย เมื่อถึง 3 แยกทองผาภูมินะครับ เราก็เลี้ยวขวาแล้ววิ่งไปตามทางเลย วิ่งไปจนถึงสะพานมอญเลยนะครับอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ที่สะพานมอญนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลย เช่น โบสถ์จมน้ำนะครับ ก็คือวัดเก่าหลวงพ่ออุตมะ มีพุทธคยา แต่ที่ดังที่สุดก็คือจะเป็นสะพานมอญนะครับ เป็นสะพานไม้ ชื่อสะพานอุตมานุสรณ์ครับ ส่วนที่พักนะครับ มีที่พักเยอะเลย มีรีสอร์ท มีอะไรต่างๆ แต่ผมอ่ะเป็นคนชอบนอนกลางเต็นท์นะครับ ผมก็นอนพักที่บ้านมอญนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับสะพานมอญเลยนะครับ แล้วเขาจะมีเนินให้สำหรับกางเต็นท์เนี่ย ตัวผมเองอ่ะก็เคยไปคนเดียวมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือไปกับพี่แขกนะครับ ไปทำอะไรกินแล้วก็ไปนอนพักที่นั่นน่ะ ยิ่งถ้าไปช่วงหน้าหนาวนะครับ บอกเลยหนาวมากๆ แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีมีหมอกให้เราได้ดูนะครับ แล้วตอนเช้าเนี่ยเราก็ไปใส่บาตรนะครับ ในตอนเช้าเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะมีแบบซื้อของใส่บาตรแล้วเราก็เช่าชุดนะครับ เป็นชุดของชาวมอญน่ะ แล้วเราก็ใส่บาตรถ่ายรูปอะไรเนี่ยครับ ถือว่าดีมากๆเลย เมื่อใส่ชุดของชาวมอญแล้วนะครับ เราก็ต้องพูดคำว่าเมียเงาะละอาว แปลว่าสวัสดีในภาษามอญนั่นเองครับ ผมก็ไปหลายครั้งนะครับ แต่เนื่องด้วยเวลาและผมต้องไปที่จุดอื่นต่อเนาะผมก็เลยไม่ได้ใส่ชุดมอญนะครับ เสียดายมากๆเลยแต่ถ้ามีโอกาสไปนะ ผมต้องใส่ชุดให้ได้เลย ที่สะพานมอญนะครับ ถ้าใครมีเวลามากพอเนี่ยก็สามารถเช่าเรือนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นทัวร์นะนั่งเรือไปนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าราคากี่บาทเนี่ยนั่งไปดูโบสถ์จมน้ำนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีอยู่ประมาณ 3 วัดนะครับ เป็นวัดที่จมน้ำเนาะเมื่อเราออกจากที่สะพานมอญนะครับ ก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเราก็แวะไปที่ด่านเจดีย์3องค์นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานมอญนะครับ แค่ 19 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่ด่านเจดีย์3องค์เนี่ยนะครับเขาก็เป็นชายแดนเนาะแล้วก็มีของขายต่างๆ มีของฝากมีพลอยมีอะไรต่างๆนะครับ แต่ตัวผมเองอ่ะชอบซื้อเป็นแบบกระดานชนวนมากกว่าแล้วครับเอาไปตกแต่งบ้านให้แบบสวยงาม มีจุดแสดงทางรถไฟสายมรณะนะครับ เป็นสายโบราณที่ตัดออกไปที่พม่าเลย ขวัญทราเวลแมนก็ไปมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปกับพี่แขกมาแล้ว อันที่จริงนะครับ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลย ซึ่งผมก็บอกไม่หมดละครับ ส่วนขากลับนะครับ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีทั้งถ้ำน้ำตกนะครับ ยกตัวอย่างน้ำตกซองกะเลีย แล้วก็เป็นจุดชมวิวแม่น้ำรันตีครับ จุดชมวิวแม่น้ำรันตีเนี่ยนะครับ ผมก็ไปถ่ายมาแล้วก็คือเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยเลยครับ แล้วก็มีหมอกมีอะไรเนาะอย่าลืมแวะถ่ายรูปกันนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ผมไปเที่ยวมาเนี่ย เอาง่ายๆครับ ผมทำ playlist เอาไว้ให้ดูแล้ว เข้ามาในช่องของขวัญทราเวลแมนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ playlist หาคำว่ากาญจนบุรีซีรีส์นะครับ ขวัญทราเวลแมนทำคลิปเกี่ยวกับจังหวัดกาญจนบุรีเอาไว้หลายคลิปเลยครับ อย่าลืมชมกันนะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมแนะนำมาเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวนะครับ อันที่จริงมีไม่ต่ำกว่า 70 ที่แน่นอนนะครับ ที่เที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวออกมาเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะ ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย รอเจอกันคลิปหน้าครับผม